สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 500 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆ มาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญกลมหันข้าง สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส วัดบวรนิเวศ สภาพดี น่าเก็บ น่าใช้ค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมหันข้างนะคะ สมเด็จพระมหาสมณเจ้านะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพเล็กหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวปลุกเสกกระไหลเงินเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญใบโพเล็กนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ สภาพเดิมนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนู จังหวัดลพบุรี ปี 2521 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อพิงค์นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดกระโจมทอง สภาพดี ไม่ทราบปีสร้าง น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดกระโจมทองนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาว วัดระฆัง ปี 2519 สภาพดี น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ หลวงพ่อขาววัดระฆังนะคะ ปี 2519 นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อขาวนะคะ วัดระฆังนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาจารย์อี้วัดตโนดกรุงเทพมหานคร ปี 2518 สภาพใช้น่าใช้น่าเก็บค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออี้วัดตโนดนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระพุทธวัดทุ่งกระบังโหมกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมปี 2524 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพใช้นะคะ ก็มีบ้างนะคะ แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธวัดทุ่งกระบังโหมนะคะ จังหวัดนครปฐมสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ พิมพ์กีบบัว เนื้อทองแดงรมดำเสาห้าปี 2555 สภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์กีบบัวนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุงปี 2508 พิมพ์นิยมบัวหกสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นทะเลซุง 08 นะคะ พิมพ์นิยมบัว 6 องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสแตมจตุคามรามเทพหลังราหูต่อโค้ดสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญจตุคามรามเทพหลังราหูนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น หลวงพ่อโตเนื้อเงินวัดหัวกระบือ ก้นอุดเทียนชัย สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ หลวงพ่อโตวัดหัวกระบือนะคะ นี่ค่ะ อุดเทียนชัยนะคะสำหรับก้นนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับหลวงพ่อโตเนื้อเงินนะคะ วัดหัวกระบือสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเลขใต้ฐานรุ่นร้อยพระชนสามหาสิทธิโชคสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรปี 2556 เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆเลยนะคะเป็นพระเก็บพระสะสมพระบ้านๆเลยนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ค่ะใต้ฐานนะคะก็จะตอกหมายเลขแล้วก็ ตอกโค้ดนะคะเห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นลูกอมหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งราชย่าจังหวัดกาญจนบุรี ลงทองเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะดูจากพลาสติกที่เลี่ยมก็เก่ามากๆเลยนะคะเห็นไหมคะเป็นลูกอมลงทองแล้วก็จะมีรูปหลวงพ่อติดนะคะ สภาพดีนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับลูกอมหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งราชย่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทเลี่ยมพลาสติกเดิมๆจากวัดน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ ก็จะมีปั๊มอยู่ด้านหลังนะคะเห็นไหมคะจะเป็นรูปนูนๆ นี่ค่ะเดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยนะคะเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นรุ่น6นะคะวันนี้นะคะก็จัดมาถึง2องค์นะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆก็อย่าพลาดกันนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะแต่สวยเดิมนะคะด้านหลังก็จะมียันแล้วก็เขียนชื่อนะคะพระไตรปิฎกนะคะเห็นไหมคะพระก็ค่อนข้างที่จะหนานะคะสวยมากค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับพระไตรปิฎกนะคะ รุ่น 6 วัดปากน้ำนะคะสภาพสวยสภาพเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละ250ค่ะสวยเดิมนะคะถ้าท่านใดรับ2องค์อยู่ที่500นะคะพระสวยกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะ นะคะพร้อมใช้เลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นซื้อที่ดินปี 2534 สภาพสวยเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญกรมหลวงพ่อสดนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจตุคามรามเทพลงยาไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพนะคะลงยาสวยๆนะคะเลี่ยมกรอบสวยกรอบดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพรหมเนื้อสามกษัตริย์สภาพสวยเดิมเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับพระพรหมนะคะเนื้อสามกษัตริย์นะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะ นะเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระพุทธ25ศตวรรษนะคะเนื้อแร่หายากพิธีดีพิธีใหญ่น่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นเนื้อแร่นะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะสภาพก็เดิมๆนะคะสวยค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยจริงนะคะแล้วก็สภาพก็เดิมๆค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระพุทธนะคะ25ศตวรรษเนื้อแร่นะคะพระสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่900ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะหายากเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อผงนั่งบัวหลังยันวัดอาวุธสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังบอกวัดนะคะวัดอาวุธแล้วก็พศนะคะ2553ค่ะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับพระพุทธนั่งบัวเนื้อผงนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะเป็นชุดเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเจียมวัดอินทาสุการามจังหวัดสุรินทร์นะคะสำหรับชุดนี้นะคะก็จะมีตะกรุดด้วยกัน2ดอกนะคะพร้อมสร้อยเดิมๆห้อยคอแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เหรียญก็เดิมๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีตะกรุด2ดอกพร้อมสร้อยพร้อมเหรียญนะคะสภาพสวยเดิมค่ะ เครื่องรางของขลังอีกหนึ่งชนิดนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะ น่าใช้มากๆนะคะสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเจียมนะคะ ลักษณะตะกรุดของท่านก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีทั้งดอกสั้นดอกยาวนะคะสภาพก็สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับเครื่องรางของขลังหลวงพ่อเจียมนะคะเป็นตะกรุดชุดนะคะสำหรับตะกรุดชุดนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะเดิมๆนะคะพร้อมเหรียญพร้อมสร้อยห้อยคอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งสภาผู้แทนราษฎรสก.ต่อโค้ดสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะ สำหรับกิ่งนะคะกิ่งก็ดังกังวานดีนะคะผิวก็เดิมๆสวยมากค่ะต่อโค้ดด้านหลังนะคะ นี่ค่ะสวยจริงนะคะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะสภาผู้แทนราษฎรสกนะคะต่อโค้ดสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อราบรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีวัดเขากอบจังหวัดตรังปี 2557 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสำหรับองค์นี้นะคะสวยมากเลยนะคะผิวสวยผิววิ้งเลยนะคะเห็นไหมคะ สวยจริงนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อลาภรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะคะ วัดเขากอบจังหวัดตรังสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระธาตุจอมศักดิ์จังหวัดเชียงราย สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สภาพสวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ จะเก็บไว้ใช้เอง มอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระธาตุจอมศักดิ์นะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ พระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญน้ำเต้าเรียกทรัพย์รุ่นสงน้ำ51 เนื้อนวะ วัดไร่จังหวัดปัตตานี ต่อโค้ดหมายเลข สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะ สวยมากค่ะ สวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญน้ำเต้าเรียกทรัพย์รุ่นสงน้ำ51นะคะ เนื้อนวะ วัดไร่นะคะ พระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดหลวงปู่ทวด เนื้อแร่ผสมแร่เหล็กไหล พระของขวัญวัดห้วยมงคลพิมพ์เล็ก สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สภาพก็สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ สวยมากๆค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระรอดนะคะ พระของขวัญเนื้อแร่ผสมแร่เหล็กไหล พระสวยพร้อมกล่องเดิมพิมพ์เล็กก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดหลวงปู่ทวดเนื้อแร่ผสมแร่เหล็กไหล พระของขวัญพิมพ์ใหญ่วัดห้วยมงคล สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ พระสวยพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมที่สำคัญราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับพระจากทางช่องค่ะ ค่ะสำหรับพระรอดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อแร่ผสมแร่เหล็กไหลพิมพ์ใหญ่นะคะ พระของขวัญองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญนั่งพานเนื้อเงินหลวงพ่อแพร 91 วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับเหรียญนั่งพานนะคะ ทุกๆท่านก็คงรู้นะคะสำหรับเหรียญนั่งพานนั้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ คิดดูนะคะว่าเนื้อเงินเหรียญใหญ่ ๆนะคะ ราคาจากวัดจะมากขนาดไหนนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนั่งพานเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเชิญ วัดโคกทอง จังหวัดอยุธยา ปี 2536 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ด้านหลังน่าจะเป็นยันเกาะเพชรนะคะ เห็นไหมคะ สภาพก็สวยมากสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอยุธยานะคะ เหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ยสส วัดบวรนิเวศวิหาร ปี 2556 สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สภาพเหรียญก็เดิมๆเลยนะคะ อยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้แกะไม่ได้ใช้เลยนะคะ เหรียญสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ สภาพก็ 100% ได้เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เดิมๆสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวด ยสส วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ปี 2556 เหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ